สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายเด้อพี่น้อง พาเข้าครัวพาเข้าครัวพี่น้องสิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งลวกผัก ลวกผักจิ้ม เพราะว่าไอ้ลวกผักต้องเอาน้ำน้ำเย็นไอ้ เปิดน้ำเย็นใส่ผักมันสิได้เขียวเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาผักออกก่อนพี่น้อง มันแช่น้ำหลายมันสิบ่แซ่บ ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งกับแครอทกินกับตำบักหุ่ง เอาไว้ก่อน มาตำบักหุ่งพี่น้องมาที่นี่ แม่นุสิตำแต่เครื่องปรุงเด้อพี่น้อง เพราะว่า ครกเพิ่นน้อย แล้วบัดนี้สิจั่งสิเอามาปรุงใส่หม้อนี่ ใส่บักพริกสามหน่วยพอ เพราะว่าบักพริกมันเม็ดใหญ่ ตำบักหุ่งบางคนก็ใส่กระเทียมเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่นุสิบ่ใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง แล้วก็ ตำบักพริก กันบ่ให้บักพริกกระเด็นเข้าตา คือใส่ผงนัว บังคับบ่ให้บ่ให้พริกกระเด็น เดี๋ยวตำบักพริกก็สิได้ยินเด้อพี่น้อง มาได้กินก็กลืนน้ำลายแล้วว่าเที่ยนี้พี่น้องเอ้ย เห็นไหมพี่น้อง โอเคแล้ว ขาดบ่ได้ก็ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า แม่นุก็สิใส่ช้อนแกงหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่มะนาว มะนาวสิบ่ใส่หลายดอกมันเปรี้ยว เพราะว่าคนกินบ่มักเปรี้ยวเนาะพี่น้อง มะเขือเทศ ลูกครึ่งใส่สักลูกครึ่ง อืม ยั่วยั่วให้เครื่องปรุงเข้ากันพี่น้อง แม่นกจะเป็นคนบ่กินเปรี้ยวเด้อพี่น้อง ไปกินเปรี้ยวแล้วเหมือนรสชาติมันเปลี่ยนรสชาติบ่มีรสชาติเลย แตะเอามือแตะแล้วมาชิมเบิ่งกัน อืม พอดีแล้ว มะละกอที่เฮาฝานไว้ เอาใส่หม้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็น้ำ น้ำที่เฮาเอาไปปรุงในครกเฮาก็เทลงเลยพี่น้อง ยั่วเข้ากันจักหน่อย มะละกอนี่ตำโดนบ่ได้เด้อพี่น้องตำโดนแล้วมัน มันไอ้มันบูดเพิ่นว่า ซิมมันก่อน อืม สุดยอด อร่อยอย่าบอกใคร ซ้อนกับไอ้สากกระทบกันก็คือว่าแม่นแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้า มะละกอ มะละกอปรุงหม้อ <laughs> มะละกอเอามาปรุงในหม้อในครกครกไม่ไม่ได้เพราะครกมันเล็ก พร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวเอาไอ้ของจิ้มมาก่อนพี่น้องหมู หมูทอด หมูทอดคือหมู หมูสับพี่น้อง เอาไปปั้นๆแล้วเอาไปทอด ผัก ผักจิ้มเด้อพี่น้อง ยังห่อนๆอยู่ พร้อมเสิร์ฟจ้า ส้มตำของแม่นุ น่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงนำกัน ผู้ใดบ้านกินข้าวเที่ยง มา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  คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า